นี่นะคะ อันยองค่ะทุกคนวันนี้จะมาเปลี่ยนสีผมด้วยโฟมเปลี่ยนสีผมของ Miss Ongsaeng นะคะ แล้วก็สีที่เลือกอันนี้จะเป็นสีแบบนี้เลยจะมีความแบบน้ำตาลหม่นเทานิดนึง ตัวนี้จะเป็นสี ash taupe นะคะนี่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นสีผมเดิมเลย อาจจะไม่เห็นว่ามันติดส้มนะทุกคนแต่ว่าโดนแสงหรือว่าในที่แสงสว่างอะ่ะคือน้องมีความแบบว่าส้มติดเหลืองนิดนึงก็เลยอยากได้สีเข้มนะคะ มากลบให้นิดนึงอะ่ะทุกคนนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาผสมกันค่ะ อย่างแรกก็จะมีอันนี้นะ อันที่หนึ่งค่ะ เทลงไปอันที่สอง อันนี้นะคะเราก็ผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มแบ่งผมนะคะ แล้วก็ย้อมกันเลยค่ะ
I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. I'm down to just waste time, right below your waistline. Want you by my head. Want you by my head. I'm done with all this FaceTime, need some alone time, baby. You're always running in my mind. I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. Can't spend
นี่นะคะทุกคนก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสีผมนะคะ ก็มีความแบบว่าน้ำตาลหม่นเทานิดนึงไม่เทาหรอกมันแบบมีความแบบหม่นอะทุกคนเอาจริงๆในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนยิ่งโดนแสงอะอาจจะสวยมากเลยทุกคนก็คือแบบตรงอยู่นะเอาดีนี่เป็นสีนี้นะคะ ก็มีความแบบ เลิศแล้วก็คือทำออกมาแล้วมีความแบบ พอใจในระดับหนึ่งอะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคือพอใจผมตัวเองที่ตัดมากทุกคนแนบรูปอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีความแบบ คาริน่าใจคาริน่ากลุ่มนะคะทุกคนค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากจะย้อมผมแต่ว่าไม่มีเวลาไปทำร้านนะคะทำเองง่ายสะดวกสบายนะคะอยู่ที่บ้านก็ทำได้ที่สำคัญคือผมไม่เสียด้วยทุกคนแนะนำตัวนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากติดตามออมนะคะสามารถกดติดตามออมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของออมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ